ฝนปรอยๆอีกหนึ่งวันครับวันนี้นี่วันนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันดีกว่า เดี๋ยวจะ เอ่อ แต่งคันนี้ให้เสร็จนะครับ นี่ครับเป็นสีขาวมุก ติดฟิล์มเซรามิกนะครับคันนี้ลูกค้า ขอติดฟิล์มเซรามิกก็เขาบอกว่าคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกอะครับมันจะมองออกไปข้างใน คือมันจะสว่างกว่าฟิล์มปกติทั่วไป สมมุติว่าตัวอย่างค่าฟิล์มธรรมดา แปดสิบ กับเซรามิก แปดสิบ ใช่ไหมเขาบอกว่าเซรามิกเนี่ยมันจะ มองออกไปเนี่ยสว่างกว่า นะครับ นี่ติดเรียบร้อยแล้วก็มี กล้องบันทึกเหตุการณ์อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะติดให้ลูกค้าเนาะ นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เกรดตัว M ครับ หนึ่งจุดเก้า เกรดตัว M นะครับซึ่งลูกค้าเซลล์ต้นเนี่ยก็จะรับวันที่ สิบสอง นี้แล้วนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่เราจัดโปร นะครับซื้อ ได้ในราคา ตัว Z Auto สองจุดสอง นะครับเพราะว่า Z Auto สองจุดสอง เนี่ย นะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเนาะถ้าเป็นสีขาวมุกนะอันนี้ซื้อได้ในราคาเท่ากันและท่านได้เกรดตัว M ด้วยนะครับตอนนี้ก็ ติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเตรียมขันกระบะ liner นะครับเตรียมขันเตรียมใส่กระบะ liner ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัว อาจารย์รองมือเปิด มีกันศาสตร์ นะครับขอบคิ้วกระจกแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารถไปล้างกันนะครับจริงๆคันนี้ก็ไม่ได้เลอะมากครับแต่ว่าปกติเราก็จะล้างทำความสะอาดใหม่ทุกคันอยู่แล้วแล้วก็เคลือบยงเคลือบยางไปให้มันดำเงาที่สุด นะครับเท่าที่จะทำให้มันสะอาดที่สุดได้ นะครับนี่ แซด พี เอ้ยโทษที เอ็ม นะครับถุงลมนิรภัย ด้านหน้าด้านข้างครบหมดเลย นะครับ cruise control เป็นแบบ Adaptive ด้วยนะเห็นไหม ที่มันจะเป็นตัวที่สามารถปรับระยะห่างของคันหน้าได้ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเบรกตามคันหน้าได้เวลาเราใช้ cruise control นะสมมติคันหน้าวิ่ง แปดสิบ แต่เราล็อก cruise อยู่ที่ หนึ่งร้อย เราก็จะชะลอความเร็วตามคันหน้าลงมาที่ แปดสิบ พอคันหน้าหลุดออกเราก็จะเร่งเครื่องขึ้นไปที่หนึ่งร้อยตามที่เราล็อกเอาไว้นะครับแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแบ่งแยกอุณหภูมิได้นะครับนี่ผมทำให้ดูอ๋อเปิดก่อน นะครับตอนนี้ สิบแปด องศาใช่ไหม นะครับเรา สามารถทำให้เท่ากันก็ได้ นี่อย่างอันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ เท่ากัน แต่ถ้ากดคำว่า Duo นี่ เราจะให้สองข้างไม่เท่ากันก็ได้ แล้วแต่เราจะปรับเลย ซึ่งสองข้างไม่เท่ากันดียังไงก็คือ ถ้าสมมติคนที่นั่งมาฝั่งซ้ายเนี่ย ที่เป็นผู้นั่งฝั่งเนี้ยนะครับ ไม่อยากได้แอร์ที่เย็นมาก ก็ปรับอุณหภูมิเอานะครับ สองช่องฝั่งนู้น เขาก็จะออกความเย็นที่ไม่เท่ากันกับฝั่งนี้ ก็คือถ้าสมมติเราตั้งไว้ ยี่สิบห้า องศา เขาก็จะออก ยี่สิบห้า ถ้าฝั่งนี้ตั้งที่ ยี่สิบ เขาก็จะออกที่ ยี่สิบ นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเวลาที่แอร์มาออกด้านหลังอ่ะ ในเมื่อมันไม่เท่ากันน่ะ คือมันจะมาออกยังไงนะครับ จะออกที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า จริงๆแล้วเขาจะเอา ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า มาบวกกันแล้วหารสอง มันก็จะใช่ได้ค่าเฉลี่ยตรงกลาง อุณหภูมิข้างหลังเนี่ยก็จะออกมาเป็นตามค่าเฉลี่ยตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ก็คมชัดครับทุกท่าน เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ที่หรูหรา <laughs> นะครับ สามารถดูเมนูเนี่ยต่างๆได้นะครับ แล้วก็หน้าจอตัวเนี้ยจะเป็นหน้าจออยู่ที่ เจ็ด นิ้วสำหรับตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะที่แสดงผลตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูนะครับ ใครที่ใช้เกรดตัว M เนี่ยเขาจะมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมาให้ปุ๊บ เวลาที่เรากดเข้าไปเนี่ย เกรดตัว M เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกรดรถที่มีพวกระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบนู่นนี่นั่นต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เราถ้าไม่ต้องการนะครับ อย่างเช่นอันนี้แจ้งเตือนออกนอกเลน ถ้าไม่ต้องการเราก็ปิด อันนี้แจ้งเตือนก่อนชนและเบรกอัตโนมัติก็ปิดได้ แจ้งเตือน blind spot เวลาที่รถมาทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ปิดได้ อันนี้เวลาถอยหลังแล้วเขาเบรกอัตโนมัติ ผมจะบอกว่ารุ่นนี้เวลาถอยหลังอะแล้วมีรถมาเขาเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะครับทุกท่านนะ นะฮะ นี่สีดำทั้งคันครับสำหรับเกรดตัว M สวยไหมเนาะคือเกรดตัว M เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมาในสไตล์สปอร์ตนะครับ สไตล์สปอร์ตเลย ภายในเนี่ยจะดำหมด ความเรียบร้อยความท็อปอยู่ในรุ่นนี้แน่นอนนะครับ เป็นโทนสีดำอะไรหมดทุกอย่างนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เผื่อท่านใดนะครับกำลังสนใจอยู่ เมื่อวานก่อนเซลต้นก็เพิ่งมีจอง สามพัน เอ็ม เข้ามานะครับ ตอนนี้มีทั้ง สามพัน ทั้ง หนึ่งจุดเก้า แต่ หนึ่งจุดเก้า เหมือนจะเหลือน้อย แต่ สามพัน นี่น่าจะเหลือเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ลองดูชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาได้ออปชั่นความครบถ้วนเนี่ยอยู่ที่เกรดตัวนี้หมดแล้วนะครับ ไม่มีออปชั่นเกรดตัวไหนสูงกว่ารุ่นเกรดตัว M แล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเซลต้นก็เตรียมจัดการตกแต่งนะครับ แล้วก็เวลาติดฟิล์มนะครับ หลายๆท่านบอกว่าเอ้ยเซลต้นทำไมต้องติดเว้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นระยะของตัวกล้องเรดาร์ ซึ่งถ้าเราเอาเอาฟิล์มเข้าไปบังให้มันดำเนาะ ปัญหาของมันก็คือกล้องมันจะมองไม่เห็น มันจะมองเป็นกลางคืนหมดเลย แล้วบางครั้งมันอาจจะทำงานได้ไม่เสถียรไม่เต็มที่นะครับเซลต้นก็จะเว้นไว้แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้พี่ปราโมทตกแต่งกันต่อ เออ แล้วก็รุ่นนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ แบบที่ผมกดเมื่อกี้น้อยเนาะ เป็นปุ่มสตาร์ท แล้วก็เป็นเครื่องยูโรห้านะครับ ที่มีตัวกดเพื่อบำบัดไอเสียนะครับ ให้ตัวรถไล่เขม่านะครับ ที่สะสมอยู่ในตัวหม้อบำบัดนะครับ ก็มีให้เรียบร้อยหมดเนาะนะครับ ครบๆเลยสำหรับรุ่นนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุด ด้านหลังสี่จุด เดี๋ยวเราเอาป้ายแดงมาใส่กัน แล้วก็เดี๋ยว เตรียมทำความสะอาดเตรียมส่งมอบนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ติดของแต่งอีกไม่กี่ชิ้นก็จะจบเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับสี่ประตูเกรดตัว M คุ้ม ผมว่าคุ้มนะทุกท่าน เหมือนแบบเราซื้อรถถ้าเป็นราคานี้ปกติเราได้แค่เกรดตัว Z ใช่ไหม ออปชั่นมันจะไม่เยอะ แต่อันนี้เหมือนได้รถที่ออปชั่นเยอะอะครับ แล้วก็ในราคาของตัวรองท็อป ผมว่าคุ้มครับนะเผื่อใครสนใจก็ทักหาเซลล์ต้นได้เลย เดี๋ยวเซลล์ต้นทำรายละเอียดให้ดู นะครับ อย่างน้อยเนี่ยไอ้ส่วนลดของมันเนี่ยช่วยประหยัดเงินดาวน์ไปได้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เกือบเกือบเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็โทรหาเซลล์ต้นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ได้เลย หรือทักเพจเซลล์ต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทานะครับ ยินดีให้คำปรึกษา อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นลาไปก่อน สวัสดีครับ